Lightweight baby.
Hyrox กีฬาที่รวมนักกีฬาทุกสายมาอยู่ด้วยกัน กีฬาที่เหนื่อยตั้งแต่วอร์ม กีฬาที่มาเชียร์เพื่อนแบบจริงใจและโคตรมัน
พี่หนุ่มสู้ๆครับพี่หนุ่ม พี่หนุ่มสู้ๆ
กีฬาที่ทุกคนแม่งถอดเสื้อก็งงว่าทำไม แต่ก็เพิ่งรู้ว่า เชี่ยกูก็มีนี่ว่า ฐานแรกสกีเออไม่ต่างกับพวกเราในตอนเด็กไปโรงเรียนท่ามกลางหิมะในทุกๆวัน จบแต่ละฐานจะสลับวิ่งหนึ่งกิโล
I knew I ran fast.
But I'm even faster doing sled push.
It's um natural talent.
Next sled pull คู่หูเบาจัง
Everyone saw it.
ว่ากบในธรรมชาติมีผมนี่แหละเป็นต้นแบบ
He saw it. Saw it. I was like,
ใช่ เขางงว่าทำไมพวกเราไม่เหนื่อยเลย
So I found a new talent.
Farmers Carry โหนี่โคตรถนัดไปห้างถือให้เมียแบบนี้ตลอด
My strength is like a Greek god. God, yeah. Yeah.
เพราะพระเจ้าน่ายกย่องเสมอ
Uh, even though it was already faster than you.
ด่านสุดท้าย wall ball ร้อยครั้ง เป็นอะไรที่รู้สึกเสียดายมากเพราะแรงมันเหลือ ผมยังไม่เหนื่อย คู่ผมจาด้าโอ้โห นี่ก็ของถนัดนาง แต่ปาร์ตี้ย่อมมีวันเลิกรา และนี่คือ Hyrox ครั้งแรกของพวกเรา Double Mix หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบหก นาที สิบสองวิ
Lightweight baby.